สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องอเมเจอร์ ชาแนล วันนี้เราสิมา รีวิว มาถ่ายทำ ชมตู้ที่เรากำลัง สิเฮ็ดสีรองพื้นนะครับ24ใบครับสร้างก็เตรียมแล้วครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ฝนตก มื้อนี้บรรยากาศก็เริ่มแดดแล้วครับ ก่อนอื่นเราก็สิขออนุญาต ทางทีมงานหมอลำนะครับที่เขาจะบางครั้งเขาก็จะได้นำเอาภาพเข้ามาลงในคลิปนี้นะครับ วงที่เพิ่น ใส่ตู้ลำโพงระบบลำโพงอเมเจอร์นะครับก็จะขออนุญาตเอาภาพมาลง ก็ขอบพระคุณทีมงานเพิ่นหลายๆครับทีมงานหมอลำวงหมอลำวงดนตรีที่เพิ่น นำตู้ไปใช้บริการตู้อเมเจอร์เฮานะครับ วันนี้เฮาเข้ามาอยู่โฮมทำสาครับ เรียงกันยาวเลยครับ สถานที่ก็โอ้เป็นไงครับเอาแบบบ้านนอกเลยแบบบ้านๆเลยครับโรงงาน นี่นะครับ บ่หรูหราหรอกครับ เฮาเน้นคุณภาพเสียงครับ แหล่งผลิตเนี่ยเฮาก็บ่ค่อยเน้นปานใดนะครับเอาแบบอยู่แบบกันเองแบบธรรมชาติเลยครับ วันนี้ก็ ลูกค้าเก่าลูกค้าแต่สมัยเฮ็ดตู้เบสขึ้นมาพุ่นล่ะครับ หลายๆคนก็สิรู้จักเพิ่นดีนะครับดีเจบ่าวเพชรเพิ่นก็ มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก็ เอา นำเอาฝาหลังไปใส่ตู้เพิ่นนะครับฝาหลังมันผุมันพัง ดีเจบ่าวเพชรก็หลายๆคนในคลื่นวิทยุก็จะเคยสิได้ยินนะครับเพิ่นลิงก์สัญญาณไปทั่วทิศทั่วแดนก็เป็น แฟนคลับเพิ่นนะครับทางอเมเจอร์เพิ่นก็เป็นแฟนคลับอเมเจอร์กันนะครับมาใส่บริการ ตู้อเมเจอร์เฮา ขอบพระคุณหลายๆ ครับหมอลำที่เพิ่นใส่ตู้อเมเจอร์อยู่นี่ก็มีหลายๆวงนะครับ ที่เพิ่นใส่ ที่เพิ่นใส่ทั้งเซตนี่ก็สิมี ทั้งเบสทั้งกลางนะครับเสียงกลางแหลม ก็เอาไปล่าสุดนี่ก็สิเป็น เพชรลำเพลินนะครับหมอลำเพชรลำเพลินก็ ขออนุญาตเอาภาพ วงเพิ่นมาลงแน่นะครับในคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตไว้ก่อน เพชรลำเพลินนี่เพิ่นก็ไปล่าสุดนะครับ ทั้งเบียดทั้งกลางแหลม ก็เสียงตอบรับออกมาก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับตอนนี้ เพชรลำเพลิน แล้วก็สิมี วง คำผุนรวมมิตรนะครับวงหมอลำดังทั้งขอนแก่น นี่ก็เพิ่นก็ใส่ทั้งเซตนะครับ ทั้งเบสทั้งกลางแหลม เต้ยสัวไตนะครับ <laughs> ฉายาเต้ยสัวไตคำผุนร่วมมิตรนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับเป็นกำลังใจให้คำผุนร่วมมิตร เพิ่นก็ใส่ตู้อเมเจอร์มายาวนานนะครับตู้ก็เก่าแล้วนะครับ ผุพังแน่แล้ว เราก็สิมี วงเสียงอีสานนะครับเสียงอีสานนี่ก็ ใส่ ปัจจุบันนี่เพิ่นใส่เหลือแต่เสียงกลางแหลมนะครับ ฤดูกาลใหม่นี่ครับฤดูกาลแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นก็ใส่ทั้งเซตนะครับ ฤดูกาลใหม่เพิ่นก็มาใส่เป็น แต่เสียงกลางนะครับเสียงกลางที่สร้างเคยลงคลิปให้เบิ่งนะครับลงคลิป เสียงอีสาน แล้วก็สิมีศิลปินผู้ไทยนะครับ ศิลปินผู้ไทยนี่ก็ใส่เซตรู้สึกว่าจะข้างละ12ใบวันนี้ครับ เพิ่นก็ใส่แต่เสียงกลางกลางแหลมนะครับ หัวหน้าวีรพงษ์ เพิ่นใส่อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ทั้งเซตนี่ก็สิมีแต่ก่อนก็สิเป็น ไหมไทยหัวใจศิลป์วงพระเอกใหญ่เพิ่นนะครับเพิ่นใส่ทั้งเซตใส่เป็นรถไฮดรอลิกนี่ก็ สบายนะครับสะดวกสบาย ลูกน้องบ่ได้ยกเลยใส่รถไฮดรอลิก แต่ว่า มันก็ลงทุนหลายนะครับ รถไฮดรอลิก เราสิมี ล็อกบักหอยคันชัยภูมินะครับ ที่วงใหญ่ๆ ที่เพิ่นใส่นะครับ ล็อกบักหอยคันชัยภูมิ ก็ใส่เสียงกลางของเฮาอยู่นะครับของทีมงานอเมเจอร์ เสียงตู้ลำโพงเสียงกลางอเมเจอร์นี่ค่อนข้างจะ ใส่กันหลายๆนะครับแล้วก็ทีมงาน หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับที่ใส่ โชคปาวานนะครับ เป็นระบบเสียงของโชคปาวาน นี่ก็ใส่ระบบเสียงกลางอเมเจอร์อยู่นะครับ แล้วก็สิมีป๋ายัน อุบลสายันซาวนี่ก็ ออนทัวร์หนึ่งครับที่เพิ่นใส่ทั้งเซตนะครับ ขอบพระคุณ ทุกๆวงนะครับที่มาใช้บริการตู้ลำโพงของอเมเจอร์ เฮียซงอเมเจอร์นะครับ แล้วก็วงดนตรีหลายๆนะครับวงที่บ่ได้เอ่ยถึงนะครับ พอดีสั่งจำบ่ได้ปานใดครับเพราะลูกค้าหลายอีหลีนะครับ วงใหญ่ๆลูกค้าก็ ขอบพระคุณทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่มาใช้บริการอเมเจอร์เฮา ขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็อีกวงหนึ่งก็ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับปฐมนี่เพิ่นก็ใส่เสียงกลางแหลมอยู่นะครับเป็นนาดำนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ สร้างเคยเอาคลิปแต่ก่อนน่ะสร้างเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับโทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีถ่าย ตอนไปทดสอบทดลองเสียงให้เพิ่นอยู่บ้านพักเพิ่นก็ ถ่ายได้บ่ยาวนะครับก็ขอโทษขออภัยที่คลิปที่ผ่านๆมาที่สร้าง ยังบ่ทันได้ปรับปรุงนะครับ อันนี้สร้าง ก็ ถือว่าปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทางช่อง ทางแอดมินของอเมเจอร์นะครับ ก็พยายามถ่ายให้คนรู้จักอเมเจอร์หลายๆนะครับแล้วก็ มึงตู้ลำโพง ตู้ดิบที่เฮาผลิตขึ้นมานะครับให้แฟนคลับได้เบิ่งกัน นะครับก็ขอโทษขออภัยเด้อที่เฮาได้นำภาพก็ขออนุญาตว่ามันขอโทษขออภัยนะครับขออนุญาตนำภาพของ มาประกอบคลิปนะครับสำหรับวงหมอลำที่ใส่ ตู้ของอเมเจอร์ อยู่นะครับ หลายๆวง ที่สร้างเอ่ยถึง สร้างอะไรก็ ที่คิดบ่ คิดฮอดบ่หมดนะครับมันหลายนะครับ ที่ใส่ตู้อเมเจอร์อยู่ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามช่อง ของสร้างกันที่ไทยอยู่ประมาณนี้นะครับคือเฮาบ่ได้ออกนอกพื้นที่เนาะก็สิถ่ายในโรงงานก็สิ มันก็สิมีแต่ภาพเก่าๆจำเจอยู่นะครับ ก็ขอโทษขออภัย แฟนคลับที่เข้ามาชมนะครับก็มี การถ่ายทำก็สิบ่ค่อยหรูหราปานใดนะครับ เพื่อเอาแบบบ้านๆจังซี่เลยล่ะถ่าย โรงงานเฮ็ดก็จังซี่แหละครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ขอบพระคุณ แฟนคลับแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามา ใช้บริการตู้อเมเจอร์เฮานะครับ ทั้งตู้เบสตู้เสียงกลางดอกลำโพง ดอกมอนสเตอร์ ดอกเสียงกลาง450นี่ครับพวก network ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์เฮียโดยตรง0812654449นะครับ ส่วนเบอร์ช่างก็0930918347โอ้ขอโทษขออภัย 0930918347นะครับเบอร์ช่างพอดีช่างก็สิไอนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษแฟนคลับ ก็มีอีกหลายๆวงนะครับเป็นวงเล็กวงน้อยพวกรถแห่นี่นะครับ รถแห่ก็หลายใส่บริการเสียงกลาง รถแห่6ล้อนี่ หน้าซี่หลังซี่ สิก็มีนะครับ เสียงกลาง คุณภาพเยี่ยม รถแห่รถเข็น ใส่ใบเดียวนี่ก็เอาอยู่นะครับ คุ้มดังไกลดังแสบดังนัวนะครับ สุดยอด อันนี้บ่แม่นไอ้อวยตู้เจ้าของนะครับมันแม่นอีหลีนะครับเพราะว่าสร้างก็ใส่เอง สร้างก็มีเครื่องใส่เองอยู่นะครับ อันนั้นก็ ลูกค้าเป็นคน ให้คำตอบเองนะครับเอาไปใส่ว่ามันเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงนะครับหลายๆคน ก็รู้กันเอาคลิปนี้ บ่เอายาวนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนนะครับตอนนี้พักเที่ยงสร้างถ่ายคลิป ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามไม่ติดตามเก่านะครับขอบคุณหลายๆ สร้างอธิท้ายแบบนี้นะครับให้เบิ่งแบบธรรมชาติเลย ยังเหนียวแน่นนะครับฝากแฟนคลับกดติดตาม ผู้มาใหม่ก็เข้ามากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ รับคลิปใหม่ๆของสร้างที่อัปเดตขึ้นมาให้แฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับก็จะได้ ดูข่าวๆ ของอเมเจอร์ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมก็ขอโทษขออภัยผู้ไอ้ที่ใส่ตู้เมเจอร์แต่ว่าสร้างก็สิบ่ได้เอ่ยถึงนะครับ เพราะว่าสร้างก็จำบ่ได้มันหลายอีหลีนะครับ ขอโทษขออภัยวงหมอลำที่เพิ่นเคยใส่ เพิ่นใส่เคยใส่มาก่อนจังซี่เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์ใหม่สิก็บ่เป็นหยังครับก็ขอโทษขออภัยที่บ่ได้เอ่ยถึงเนาะ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม